ระบบบริหารงานบุคคล PS ผู้ช่วย HR ในการจัดเก็บประวัติส่วนบุคคลของพนักงาน รวมทั้งเอกสารสำคัญต่างๆ โดยแยกหมวดหมู่ข้อมูลดังนี้ ข้อมูลชาวต่างชาติสามารถเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเดินทาง หนังสืออนุญาตทำงานของพนักงานที่เป็นชาวต่างชาติ โดยในระบบ Business Plus HRM ยังมีปฏิทินช่วยเตือนหากเอกสารใกล้หมดอายุ ข้อมูลประวัติการศึกษาของพนักงาน โดยสามารถบันทึกรายละเอียดการศึกษาได้ทุกระดับ จัดเก็บได้ไม่จำกัด ข้อมูลฝึกอบรมพิเศษ โดยสามารถระบุช่วงวันที่อบรม ชื่อหลักสูตรที่อบรม ชื่อสถานที่ที่อบรม รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งได้ไม่จำกัด ข้อมูลความสามารถพิเศษของพนักงานและผลการประเมินเช่น ความสามารถในเรื่องภาษา โดยสามารถกำหนดประเภทความสามารถพิเศษที่แต่ละกิจการต้องการได้เองอย่างไม่จำกัด ข้อมูลประวัติการทำงาน เก็บประวัติการทำงานของพนักงานก่อนได้เข้าเป็นพนักงานของบริษัท ซึ่งสามารถบันทึกประวัติการทำงานของพนักงานย้อนหลังได้ไม่จำกัด เพื่อเป็นข้อมูลของบริษัทต่อไป ข้อมูลการปรับเงินเดือน การปรับตำแหน่ง รวมทั้งย้ายแผนกหรือย้ายสาขาได้โดยอัตโนมัติและไม่จำกัด ซึ่งหากมีการบันทึกปรับเงินเดือนในระหว่างทำการคำนวณเงินเดือนแบบปิดงวดหลังการคำนวณ โปรแกรมจะบันทึกประวัติลงแฟ้มนี้โดยอัตโนมัติ ผลงานพิเศษรวมทั้งรางวัล พร้อมหนังสือชมเชยของพนักงาน เพื่อสร้างความภูมิใจให้กับพนักงาน และนำไปใช้ในการประกอบการพิจารณาด้านบริหารงานบุคคลได้ อีกทั้งยังสามารถทำงานเชื่อมโยงกับ B Plus HRM Connect ด้วยการส่งหนังสือชื่นชมประกาศชมเชย ไปยังมือถือของพนักงานทุกคน ให้ร่วมแสดงความยินดีแทนการติดบอร์ด ความผิดและโทษ โดยสามารถบันทึกรายละเอียดการกระทำความผิดและโทษที่ได้รับทั้งก่อนเป็นพนักงานและขณะปฏิบัติงาน พร้อมหนังสือแจ้งการทำผิดและการลงโทษทางวินัย สามารถทำงานเชื่อมโยงกับ B Plus HRM Connect ด้วยการส่งหนังสือเตือนไปยังมือถือของพนักงานโดยตรง เพื่อให้พนักงานเข้าถึงได้ทันที ข้อมูลอื่น ๆ สามารถเพิ่มเติมแฟ้มประวัติในข้อมูลอื่น ๆ ที่ HR และองค์กรต้องการจัดเก็บเฉพาะเพิ่มเติมได้เอง เช่น เลขทะเบียนรถ โรคร้ายแรงที่เคยเป็น ยาที่แพ้ เป็นต้น เอกสารอื่น เป็นการเก็บเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา ในรูปแบบไฟล์ ซึ่งอาจจะเป็นไฟล์ Word Excel พี ดี เอฟ รูปภาพ หรือไฟล์อื่น ๆ นอกจากนี้ยังสามารถแสดงรายละเอียดแฟ้มบุคคล งานวิเคราะห์เปรียบเทียบประเมินผลต่างๆ ออกมาในรูปแบบของรายงาน เพื่อนำไปใช้งานต่อได้ เช่น รายงานเกี่ยวกับพนักงานต่างชาติ หนังสือแจ้งการปรับเงินเดือน รายงานการปรับเงินเดือน หนังสือชมเชย หนังสือตักเตือน รายงานประกอบความผิดและโทษ รายงานสรุปยอดค่าใช้จ่ายในการจัดฝึกอบรม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สาม หก แปด หนึ่ง ไลน์ แอท ไซน์ Business Plus HRM.